สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง youtube วินนักบุญมี FC แฟนคลับแนะนำเข้ามาเยอะมากๆให้เชิญมาสัมภาษณ์ให้ได้จะเป็นใครไปรับชมกันเลยท่านทั้งหลายอยากเข้าใจว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะกลัวกันไม่มีในโลกนี้ผู้หญิง ไม่ได้กลัวผู้ชายผู้ชายไม่ได้กลัวผู้หญิงหีไม่ได้กลัวคอยคอยไม่ได้กลัวหีฟังฟังให้ดีวันนี้เอาหลงตามาเทศจะแทศให้ฟังชัดเจนเรื่องความเป็นไฟมันอยู่กับจุดนี้เราจะเอาน้ํามาดับไฟจุดนี้ไม่ใช่ความสโปรกที่เละต่างหากมันสโปรกในตัวของเราทั้งหลายทุกวันนี้คือราคาตันหาสร้างความสปกปรกสกรปรกลกลงหลังและสร้างฟืนสร้างไฟได้มากที่สุด ทำที่พูดออกมาเดี๋ยวนี้คือน้ำดับไฟไม่ใช่ของโจก,กสิ่งที่โจกบที่กล่าวถึงอยู่เวลานี้ตำหนิมันอยู่เวลานี้ <c oughs> นี่แหละเข้าใจเหรอแล้วตื่นหาอะไรเกิดมาผู้หญิงก็หนีติดมาพร้อมผู้ชายก็ติดมาพร้อมคนละอันละอันมีกี่คนก็มีเท่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นผู้ชายก็มีคยเดียวไม่ได้มีสิบคยต่างกันพอจะมาแข่งกันผู้หญิงก็มีหีเดียว แล้วเป็นบ้ากะไรนั่งหนาเมียก็มีครอบผัวก็มีครอบแล้วอยู่ด้วยกันเป็นผาสุผัวเดียวเมียเดียวนี่พู้เจ้าสอนไว,ว้ว่าละมันไม่ได้ให้อยู่เท่านี้นะอย่าเลยนี่ออกไปนั่นฟังทิถ้าเลยนี่ออกไปแล้วเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองเผาลูกเผาหลานเผาบ้านไปหมดเป็นประเพณีหมาเดือนเก้า เมืองไทยเรานี่เป็นเมืองไทยหมาเดือนเก้าดูได้ไหมหมาเดอนเก้าเวลามันคือขนอกมันกัดมันฉี่กันคนมายิ่งฉลาดกว่าหมาทำความชั่วช้าระมกทำความเดือดร้อนความจีผายนยมากกว่าหมาที่เนี่ยถ้ามันมีธรรมเข้าครอบไว้นะที่เก่านี่คือทมเป็นน้ําดับไฟครอบมันไว้ไม่ให้มันรุนแรงดิด้นจนเกินไป เนี่ยตัวฟืนตะไฟเผาบ้านเผาเมืองถึงขนาดที่ว่าชาติไทยของเราจะล่มจมก็เพราะสองตัวนี้แหละมันสังหารสมบัติเงินทองเข้าของหามาเท่าไรหามาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงยันคําหาแต่เงินแต่ทองแต่เข้าแต่ของหาแต่ความร่ํารวยมาครั้เวลาได้มาได้มาแต่ความผิดหวังเต็มมืออกนอนก็ไม่หลับแล้วตื่นเช้าหาอี ได้มาอีกแต่ความผิดหวังเผาหัวใจตั้งแต่วันตื่นนอนถึงค่ำถึงค่ำตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายหาเงินมา่าไหลายเมืองไทยเราใครก็หาแต่เงินแต่ทองก็ขอได้มาแต่ความผิดหวังหวังเผาบ้านเผาเมืองเพราะความโลภมันสังหารเข้าใจไหมหามาก็หามาด้วยความโลภเป็นกิเลสได้มาก็ได้มากด้วยความโลภอันเป็นกิเลสทีนี้ได้มามากน้อยความโลภนั้นมันก็ไปเผาหมดถลุงหมด เพราะฉะนั้นเราหามามากน้อยจึงไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวติดกระเป๋าเลยกิเลสไปเผาหมดเผาหมดแล้วก็พากันหาเป็นบ้ากันอยู่ตลอดเวลาหาจนกันนั่งบรนตายก็ไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งความสุขนอกจากเขาทุกเต็มห้เท่านั้นให้พากทั้งต,ตั้งเนื้อตั้งตัวนายให้ประหยัดอย่าลืมเนื้อลืมตัวการอยู่การกินการใช้การ,าการสอยทุกอย่าง ให้ปรับเมื่อปรับตัวให้เขาสู่ความพอเหมาะพอดีอย่าตื่นเต้นเกินไปอย่าแซงหน้าแซงหลังแซงดีแซงเด่นอันนี้มันไม่ใช่ดีใช่เด่นมันเรวอย่าไปหาแซงกันเร็วเท่าไรก็ความทุกข์ก็ยิ่งมากท่านั้นถ้าแซงดีแซงเด่นได้ดีก็จงได้ตานนั้นแล้วจะมีความสุขมากมนุษย์เรานี่ไม่เห็นมีใครมีความสุขนีกับความดีดีถามกันสบายดีหรือสบายตายยังไงเมื่อคืนนี่พ่อไอ้หนูมันหนีปไหน,น,น,นก็ไม่รู้นะนัะ่นเห็นไหมล้วไป ไปไปถามผัวไปยังไงสบายหรือสบายตายยังไงแม่อินูอีผีบ้ามันไปวิ่งตามผู้ชายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นั่น <periods> เห็นไหมถามกันตอบกันแต่อย่างนั้นมันดีเลยอย่างนั้น,น,นถ้าว่าดีก็นี่แม่อินูไปหาผู้ชายมาแล้วเราก็จะไปหาผู้หญิงมาช่วยแม่อินูหน่อยวให้ต่างคนต่างหามาเอา,อามานี่เพิดเพ,เพลินลื่นเหืองยิ่งกว่าหมาเดินเก้าสบายไปเลยแย่ามันไม่มีเอามาก็มากัดกันยิ่งกว่าหมาหมาตกทกทะเลหมด มันดีแล้วเหลือ,อยังั้นีน่แหละความผู้เฟอเหินพี่น้องหาลายทราบไว้ละมันไม่ใช่ของดีให้ฟังเสียงศาสนาให้มีผัวเดียวเมียเดียวอย่าดิ้นอย่าดีหาผู้หญิงผู้ชายที่ไหนมันมีเท่ากันนั่นแหละโรกอันนี้ไม่มีใครเหนือกันผู้หญิงมีอันเดียวผู้ชายมีอันเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมีอันเดียวด้วยกันเมียเราก็ครบแล้วผัวเราครบแล้วสมบูรณ์แบบทั้งสองคนแล้วอยู่ได้กันไปอย่าดีอย่าดิ้นหาไฟมาเผาตัวเองนะ ให้จำมาไว้นะเนี่ยศาสนาสอนอย่างนี้ความพอดีมีอยู่ทําไมไม่อยู่ดีดีนหาฝืนหนะ้าไฟมาเผาไหม้กันหาอะไรเนี่ยจำเนี่ยราคาตันหาเนี่ยมันพาดีดพาดินให้โลกจนลืมเนื้อลืมตัวด,ดีด้นหาแต่เงินแต่ทองแต่เข้าแต่ของมาปลมปืนราคาปืนราคาตันหามาถามมาทลายก็เหมือนก็มาโยนใส่กล่องไฟเผาไหม้แหลกไปหมดแหลกไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลยไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเนี่ยอำนาจของราคาตันหา ยาให้ส่งเสริมมากำรบเสรบสารจนไปนะให้อยู่ดีกินดีสามีภรรยาให้อยู่ด้วยกันจนกระทั่งวันตายยาไปยินดีกับหญิงใดชายใดนอกจากเมียและผัวของเราเท่านั้นเป็นไฟทั้งนั้นที่เป็นคุณมีแต่ผัว,วมมกับเมียฝากเป็นฝากตายอบอุ่นได้อันนี้นะจนกระทั่งวันตายก็มีความอะไรเสียดายอบอุ่นต่อกันตลอดไปแต่ถ้าเป็นหญิงกาฝากชายกาฝากเข้ามาทลา,ายแหลกหมดนะ ย่าพักการดิ้นกันดินนดยาเก่งกว่าพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ในระดับพอดีให้เรามีฝั่งมีฝามีหลักมีเกณฑ์ครอบครองอ่าเลือนจะเป็นสุขสมบัติเงินทองเขาขอ,ขอ,ขอมันมีทั่วไปละแผ่นดินมันบกคล้องที่กวรเราเผาเราอยู่เวลานี้คือความโลภคือราคาตันหากินไม่อิ่มมีเท่าไหร่ไม่พอมีเท่าไหร่ไม่พอมาเท่าไหร่เป็นไม่อิ่มเรื่องราคาตันหาไม่ได้กลัวกัน พราะท่านจริงบอกว่าหญิงไม่ได้กลัวชายนะผู้ชายไม่ได้กลัวผู้หญิงนะบอกชัดๆอย่างนี้คือมีแต่ดูดแต่ดึงใส่กันทั้งนั้นนะให้กลัวกันไม่มีมองเห็นกันปั๊บจิตยิเลสลราคะนาจะวิ่งซึมทราบกันแล้วซึมทราบกันแล้วภายในไปเป็นหลักธรรมชาติของมันเองมันมีอยู่ทั้งหัวใจผู้หญิงหัวใจผู้ชายไฟที่มันจะเผากันมันมีเชื่อไฟกับไฟมันมาพร้อมกันพร้อมกันเยิ่มใส่กันทันทีเลยต้องเอา ทำศาสานาเอาเอาน้ําดับไฟเอากําแพงคือทํากั้นเไว้ให้มันอยู่ในความพอดีถ้ามงั้นมันเลยเกิดเลยฝั่งเลยฝาเผาตัวเองนั่นแหละท่านเนี่ยให้อยู่ในเกตของที่ต้องทานะยาพากันเลยเสิดนี <c oughs> ่แหละการอยู่กันกินใกล้พอดีพอด,พอดีการอยู่ครองกันผัวเมียภรรยาลูกเล็กเด็กแดงจะเป็นจุกไปหมดถ้าพ่อแม่มีขอบมีเขตเป็นแบบพิมพ์ที่ดีแล้วลูกจะเย็นไปหมดนะ แล้วเด็กคนหนึ่งคนหนึ่งจะโตมาเป็นผู้ใหญ่โตเปผู้ใหญ่เอาแบบพิมพ์ของแม่มาใช้มันก็เย็นไปตามๆกันถ้าแบบเลอะเทอะนี้เด็กเกิดขึ้นมาเริ่มเลอะเทอะเลอะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันแล้วนะพ่อแม่มันพาเลอะเทอะลูกมันอยู่ในท้องแม่มันก็เลอะเทอะตกคลอดออกมาก็เป็นขี้มาพร้อมแทนที่จะเป็นคนตกคลอดออกมาเป็นขี้มาแล้วเลอะมาแล้วแล้วต่อมาเป็นผู้ใหญ่ก็ไถบ้านไถเมืองความสกปรกสมมเอาเป็นวงราชการงานเมือง เป็นตัวโซกปบกมาจากพ่อจากแม่ที่เคยพาโซกปบกมาแก่ปู่ย่าตายายวงราชการที่เคยสโสกปบบกมาแล้วมาเอาตัวอย่างโกปโบกกันไปทําลายชาติบ้านเมืองเป็นมหาโจรสนบ้านพมเมืองนี่แหละเรื่องกิเลสตัญหาความโซกปบกมันอยู่ที่ไหนทําลายได้มหมดไอ้พากานะนดศีลธรรมไปอยู่ที่ไหนสะอาดสะอ้านนะเด็กก,ก็เป็นเด็กสะอาดผู้ใหญ่พ่อแม่พาสะอาดเข้าไปทําราชการงานเมืองเ,อเวลาไปรเรียนหนังสือครูก็เป็นแบบพิมพ์ที่ดี เป็นกดีตัวอย่างแกเด็กเด็กก็เป็นเด็กดีขึ้นมาเวลาเรียนสําเร็จน้อยไปทาวมราชการก็เป็นราชการที่ดีข้าราชการแต่แต่ละคนละคนนี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นร่มโพล่มใสร่มเย็นเป็นสู่แก่ประชาชนราษฎรทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศเฉเดนถ้าคนมีธรรมอย่างนั้นเป็นผู้ใหญ่สลายยิ่งเป็นร่มโพล่มใสเป็นเครื่องพึ่งพิงอบอุ่นของ ประชาชนได้ทั่วไปหมดถ้ากองอันข้ามมีแต่ความสกปรกเจ็บต,ตัวแล้วเป็นที่ไหนเป็นมหาโจรไม่มีใครเป็นมหาโจนได้มากยิ่งกว่าวงราชการที่ส่งอาํานาจแล้วสร้างความสกปรกแกกชาติบ้านเมืองจมไปหมดได้นะนี่แหละทำจะไม่ของทํากันอทมคือความสกปรกเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองทมคือเป็นน้ําที่อชาช้าน้ำบ้านเมืองให้ชุ่มเย็นเป็นสุขให้พากันตั้งใจบะพคติปฏิบัติน้าศีลทมไปปฏิบัติ เราอยาอวดดีอวดเด่นด้วยอำนาจของเกจดถ้าไม่อยากพินาศจมหายทั้งประเทศวันนี้ขอขอบคุณบุคคลสำคัญที่ให้เกียรติมางานคืนสู่เย่าสิทธิ์เก่าเล่าประสบการณ์กับ youtube วินนักบุญถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด s u b s c r i b ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอบุคคลสำคัญท่านต่อไป